เอาคำคำถวายสาราพร้อมกันเด้อครับเด้อตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตัมมะยังพันเต
เอตัมมะยังพันเต
มาตกะสารัง
มาตกะสาลัง
สัปปริวรัง
สัปปริวรัง
พุทธศาสนิกานัง
พุทธศาสนิกานัง
ทักขิณานุปทานะ
ทักขิณานุปทานะ
กะละนัฏฐายะ
กรณัฏฐายะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เอตังมาตกะสาลัง
เอตังมาตกะสาลัง
สัปปริวรัง
สัปปริวรัง
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อานิสังโส
อานิสังโส
ปนัสสะ
ปันนัสสะ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทินันจะ
มาตาปิตุอาทินันจา
ยาติสาโลหิตานัง
ยาติสาโลหิตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
ศาลาบำเพ็ญกุศลเพื่อผู้ตาย
ศาลาบำเพ็ญกุศลเพื่อผู้ตาย
พร้อมทั้งบริวารหลังนี้
พร้อมทั้งบริวารหลังนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน
แก่การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญจงโปรดรับ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญจงโปรดรับ
ซึ่งศาสนา
ซึ่งศาสนา
ซึ่งศาลา
ซึ่งศาลา
เพื่อบำเพ็ญกุศล
เพื่อบำเพ็ญกุศล
คือศาลารวมใจส่งญาติ
คือศาลารวมใจส่งญาติ
หลังนี้
หลังนี้
ไว้ในชัยชาปนสถาน
ไว้ในใจฌาปนสถาน
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโย
เพื่อความสุข
ชน์ เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ